ตอนนี้กัปตันครับ ตอนนี้อาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ยัง รอฟื้นฟูอีกนิดนึงนะครับ ก็ยังประมาณ 70% 80% ก็ถือว่าได้ลงมาซ้อมกับทีมแล้ว เหลือ เรียกความฟิตเรียกความแข็งแรงอีกนิดนึง
คาดว่าจะได้ลงเมื่อไหร่ครับ
อันนี้ตอบไม่ได้ครับต้องถามพี่โค้ชนะครับว่าเขาจะใช้เราเมื่อไหร่แต่ว่า ถ้าโดยส่วนตัวตอนนี้ก็ถ้าถามว่าพร้อมไหมพร้อม 100% ไหมก็ยังไม่พร้อม 100% นะครับ ก็ยัง สัก70 70-80% ก็ยังก็ประมาณนี้อยู่ครับถ้าใช้เลยอะไรอย่างนี้ก็เป็นตัวหลักเลยนี่ก็ยังนะครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างครับ
ก็แน่นอนครับ ทีมพลังการเราก็ยัง ต้องการชัยชนะอยู่นะครับ ก็ฝากไปถึงแฟนบอลนะครับ มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ พลังการ FC นะครับ เพราะว่าตอนนี้นักบอลทุกๆคนก็ถามว่าเขาน้องๆตั้งใจไหมน้องๆก็ตั้งใจนะครับจะเอา3แต้มให้ได้เพื่อแฟนบอลชาวเมืองกาญจน์นะครับ แล้วก็แฟนบอลของทีมพลังการนะครับ ทีนี้ทั้งนั้น การที่เราจะได้3แต้มเนี่ยก็ต้องฝากไปถึงแฟนบอลด้วยนะครับ มาให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์ แล้วก็ เข้ามาให้กำลังเข้ามาในสนามกี่ตัวกันเยอะๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ